สวัสดีครับท่านผู้ชม การมาของประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาคนใหม่โดนัลด์ทรัมป์นอกจากจะทำให้อิหร่านตื่นกลัว โดยการแสดงออกจากการออกมาโชว์อาวุธสารพัดผ่านการซ้อมรบของพวกเขา ความตื่นกลัวยังส่งต่อสะท้อนไปถึงบรรดาริ้วล้อที่อิหร่านสนับสนุนอีกด้วย โดยกลุ่มกบฏฮูตีได้ออกมาประกาศหยุดยิงท่ามกลางการสนับสนุนของขั้วอำนาจเก่าในอิหร่าน ที่หนุนทรัมป์ถล่มยึดอำนาจคืน ซึ่งเมื่อวันที่ 20 มกราคม ในวันเข้าพิธีสาบานตนของทรัมป์ศูนย์ประสานงานการปฏิบัติการด้านมนุษยธรรมที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มฮูตี หรือ HOCC ซึ่งทำหน้าที่เป็นช่องทางเชื่อมโยง ระหว่างกองกำลังฮูตี และผู้ประกอบการเดินเรือเชิงพาณิชย์ ได้ส่งอีเมลถึงอุตสาหกรรมเดินเรือเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา โดยระบุว่า จะไม่โจมตีเรือเกี่ยวข้องกับสหรัฐและอังกฤษอีกต่อไป หลังจากข้อตกลงหยุดยิงที่มีผลบังคับใช้ เมื่อวันที่ 19 มกราคม โดยแลกเปลี่ยนตัวประกันชาวอิสราเอล 3 คน และนักโทษชาวปาเลสไตน์หลายสิบคนที่ถูกอิสราเอลจับตัวไว้ HOCC ยังกล่าวอีกครับว่า กลุ่มกบฏฮูตีจะหยุดโจมตีเรือที่เกี่ยวข้องกับอิสราเอลอีกด้วย เมื่อดำเนินการตามข้อตกลงทุกขั้นตอนอย่างครบถ้วน ซึ่งการประกาศดังกล่าวแม้ว่า จะเป็นผลดีต่อการเดินเรือผ่านทะเลแดงอ่าวโอมาน และช่องแคบบับเอลมาเดฟก็ตาม แต่ทรัมป์นั้นครับ เขามีคดีกับอิหร่านเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว จึงยากครับที่ทรัมป์จะไม่กวาดล้างอิหร่าน และบรรดาริ้วล้อเหล่านี้ โดยทรัมป์ได้กล่าวว่าเขาไม่มั่นใจว่าข้อตกลงหยุดยิงและปล่อยตัวประกันในฉนวนกาซาจะได้รับการรักษาไว้ได้ตลอดทั้ง 3 ขั้นตอน ทรัมป์ยังกล่าวว่าสงครามในฉนวนกาซาไม่ใช่สงครามของอเมริกา มันเป็นสงครามของอิสราเอลกับกลุ่มฮามาส ส่วนคำถามว่าใครจะเป็นผู้ปกครองฉนวนกาซาหลังสงคราม ทรัมป์กล่าวว่าไม่น่าจะเป็นกลุ่มฮามาส เนื่องจากพวกเขาไม่ได้บริหารจัดการได้ดีนัก และพวกเขาส่วนใหญ่ก็ตายไปหมดแล้ว เขายังย้ำว่ากลุ่มฮามาสจะไม่โจมตีอิสราเอลในวันที่ 7 ตุลาคม ถ้าเขาเป็นประธานาธิบดี เนื่องจากอิหร่านจะถูกเขากวาดล้างทั้งหมด นั่นหมายถึงบรรดาริ้วล้อของอิหร่านก็จะถูกกำจัดไปด้วย โดยทรัมป์ได้พูดว่าจะฟื้นความสัมพันธ์ระหว่างอิสราเอลกับซาอุดิอาระเบียในเร็ววันนี้ ซึ่งทรัมป์ได้สนับสนุนอิสราเอลด้วยการยกเลิกและระงับความช่วยเหลือ เพื่อการพัฒนาต่างประเทศเป็นเวลา 90 วัน นั่นหมายถึงเมล็ดเงินที่ถูกส่งไปยังกาซาถึงชาวปาเลสไตน์จะถูกผลกระทบ นอกจากนี้ ทรัมป์ยังสั่งเฝ้าระวังในการออกวีซ่าให้กับพลเมืองต่างชาติ ที่ร่วมประท้วงต่อต้านอิสราเอลกับสงครามของพวกเขาอีกด้วย ซึ่งนั่นก็แสดงได้ครับถึงท่าทีของทรัมป์ที่มีต่ออิสราเอล ด้านฮามาสและผู้นำคนใหม่ของซีเรีย ต่างก็ออกมากล่าวยกย่องทรัมป์ว่าจะนำสันติภาพมาสู่ตะวันออกกลางท่ามกลางความหวาดกลัว การมาของทรัมป์จะมีความเคลื่อนไหวจากเรซา ปาลาวี พระราชโอรสของพระเจ้าซาร์องค์สุดท้ายแห่งอิหร่าน เขาได้เรียกร้องให้ชาติตะวันตก รวมถึงสหรัฐอเมริกา ให้สนับสนุนชาวอิหร่านในภารกิจโค่นล้มระบอบการปกครองของอายาตอลเลาะห์คาเมเนอี โดยในคำปราศรัยของเขา เขาเน้นย้ำครับว่า คณะบริหารชุดใหม่ของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกาทำให้ชาวอิหร่านมีความหวังที่จะได้รับการปลดปล่อยจากเผด็จการอิสลามิกเรซา ปาห์ลวี ซึ่งอาศัยอยู่ในสหรัฐอเมริกา เขาก่อตั้งรัฐบาลอิหร่านพลัดถิ่น เขาย้ำซ้ำแล้วซ้ำเล่าครับว่า เขาไม่สนับสนุนการแทรกแซงทางทหารต่ออิหร่าน เขาเชื่อว่าวิธีที่ดีที่สุดในการโค่นล้มระบอบการปกครอง คือการสนับสนุนชาวอิหร่านในการแสวงหาอิสรภาพและประชาธิปไตย การมาของทรัมป์ในครั้งนี้จะปลุกคนอิหร่านที่รักประชาธิปไตยในประเทศ ออกมาต่อต้านโดยการจับอาวุธและประท้วง ส่วนด้านกลุ่มกบฏฮูตีก็ตามที่ทรัมป์กล่าวครับว่า เขาจะเร่งฟื้นฟูความสัมพันธ์ระหว่างอิสราเอลกับซาอุดิอาระเบีย นั่นก็หมายถึงสหรัฐอเมริกาจะสนับสนุนซาอุดิอาระเบียร่วมกับอิสราเอลถล่มกลุ่มกบฏฮูตีในเร็วๆนี้ครับท่านผู้ชม และนั่นก็คือข่าวสารและสาระที่นำมาฝากท่านผู้ชมครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณครับ